ก่อนหน้านี้ทาง Nation Channel ของเรานะครับได้ไปสัมภาษณ์เขาบอกว่าโอ้ยเนี่ยโดนกลั่นแกล้งแน่นอนเลยนะครับเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้น กลัวว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคดีต่างๆ หรือเปล่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับทางฝั่งพรรคเพื่อไทยนะฮะแต่ว่าทีนี้ถูกย้ายมาทำเรื่องของคดียาเสพติดบ้างนะครับก็คือไปเป็นทางรองปลัดนะฮะกระทรวงยุติธรรมไปดูแลเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดคือก่อนหน้านี้เขาก็ทำเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดอยู่ทีนี้ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ ครับ
ทางฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะตอนนั้นเนี่ย ยาเสพติดทำไมคุณไม่ไปดู พอมาถึงตอนนี้เนี่ย มาเปลี่ยนลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะเหมาะสมเหรอมานั่งพูดว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับกับการที่เขาเปลี่ยนลักษณะเป็นตำแหน่งแบบนี้นะครับแต่ว่าพอมาวันนี้กลับลำมาแล้ว
ครับ นี่ก็เป็นกระแสการที่พูดถึงในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ถึงแม้ว่าทางการเมืองก็จะบอกว่าโอเคมันจบแล้วในเมื่อพอใจแล้วก็จบแต่ว่าอินเทอร์เน็ตเขามีการตั้งข้อสังเกตกัน
ครับ
เยอะทีเดียวฮะมาดูอีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องที่ตอนนี้ถือว่าเป็นที่โจษจันมากในโลกของโซเชียลก็คือเรื่องของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ที่ไปเป็นหน่วยกู้ภัยแต่ว่ามีอยู่กรณีหนึ่งที่คุณบิณฑ์นั้นได้มีการโพสต์ลง Facebook ก็คือว่าเขาเนี่ยไปช่วย เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นคุณพ่อหนึ่งคนแล้วก็มี
ครับ
คุณแม่หนึ่งคนท้องแก่เลย เขาไปฝากครรภ์ไว้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานี เสร็จแล้วปรากฏว่าเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมาฮะ ผู้หญิงคนนี้เกิด ปวดท้องจะคลอดเนี่ยอย่างหนักทีเดียวก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาล ก็ไปพบคุณหมอคุณหมอบอกโอเคโอเคพาเข้าห้องคลอดเลย แต่ปรากฏว่าเขาบอกห้องคลอดเต็ม ไม่สามารถคลอดได้ใช่เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
มีเต็มได้ด้วยเหรอ
ตัวของคุณแม่เองเนี่ยเริ่มเขียว ทำให้ต้องส่งไปผ่าตัดที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ครับ
แต่ว่า เวลาเจอกับคุณพ่อก็กลับบอกคุณพ่ออีกอย่างหนึ่งบอกว่าคุณพ่อโอ้โหวางใจได้เลยเนี่ยตอนนี้คุณแม่ถึงมือหมอแล้วกลับไปบ้านนะไปตั้งชื่อลูกไว้ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กไว้ คุณพ่อก็สบายใจก็กลับไปที่บ้าน
ครับ
แต่ว่าคุณแม่ผู้หญิงคนนี้ฮะปรากฏว่าระหว่างทางที่ส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อไปผ่าตัดเกิดอาการช็อกขึ้นมา ตัวเขียว หายใจไม่ออก แล้วก็ปวดท้องอย่างหนักทำให้กัดลิ้นตัวเองสุดท้ายเสียชีวิต
ครับ อันนี้เป็นคำบอกเล่าของทางคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ที่อ้างว่ามาจาก
ครับ
สามีของผู้ตาย นะฮะแต่ว่า
ใช่ ทีนี้เขาก็ได้มีการส่งศพ
ครับ
แม่กับคุณลูกเนี่ยที่อยู่ในท้องนะฮะไปที่ โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อให้ผ่าออกมาปรากฏว่าสุดท้ายลูกก็เสียชีวิตแล้วลูกก็ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีแต่ก็ไม่รอดก็เป็นกรณีขึ้นมาว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็โพสต์ลง Facebook ว่าทำไม
ครับ
ทางโรงพยาบาลถ้าเกิดนึกถึงหัวอกของคนเป็นแม่หัวอกของคนจนเพราะว่าเขามีการอ้างอิงว่าคุณพ่อเนี่ยเขาใช้บัตรทอง30 บาทรักษาทุกโรค
อาๆ
ทำให้เป็นข้อสังเกตว่าอ้าว เป็นเหตุผลเพราะว่าใช้บัตรทองหรือเปล่าทำไมถึงไม่มีการจัดการให้มันดีกว่านี้ครับ
อืม ครับอ๋ออันนี้เป็นคำบอกเล่านะครับใน Facebook ของทางคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับแต่ว่าพอผ่านมาสักช่วงหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีคนใน
ครับ
Facebook ท่านหนึ่งนะครับชื่อผักสมส้มนะครับผักสมชื่อนี้อ่านยากมากเป็นภาษานี่เลย
เขาบอกว่า ผักส้มส้มผักสมบ่อแม่นผักขมเด้ออย่างนี้
นี่โอ้สุดยอดนะฮะเขาบอกว่ารู้จักกับนายแพทย์ผู้ปฏิบัติการของโรงพยาบาลที่ถูกกล่าวหานะครับและโพสต์ข้อความออกมาชี้แจงตอบโต้คำพาดพิงของทางคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับซึ่งอธิบายว่า ผู้ป่วยเนี่ยน้ำเดินก่อนมาถึงโรงพยาบาลมีภาวะน้ำคร่ำเข้ากระแสเลือดเป็นภาวะที่คาดเดาไม่ได้และมีอัตราในการเสียชีวิตสูงนะครับพร้อมกับยืนยันด้วยว่าไม่มีผู้ป่วยตั้งครรภ์รายไหนเจ็บท้องคลอดจนถึงขั้น ขาดใจและกัดลิ้นตัวเองตาย
ครับ
ให้ยาแก้ปวดทั่วไปก็บรรเทาอาการได้แล้วแต่สำหรับผู้ป่วยรายนี้มีอาการหัวใจหยุดเต้นตั้งแต่ก่อนจะนำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาลอื่นนะครับแล้วก็ได้แพทย์เวรช่วยใส่ท่อหายใจปั๊มหัวใจเอาไว้รวมทั้งบอกด้วยว่าห้องคลอดของโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีวันเต็มและตัวเจ้าของแพทย์เองเนี่ยก็ขึ้นรถไปด้วยในการดูแลคือกลายเป็นแบบคนละแบบเลยอ่ะเขาบอกว่า
อืม
คือติดเชื้อจากกระแสเลือดเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยยาก
ครับ ครับ
นะฮะทีนี้มาสองฝั่งดิแล้วคนที่โดนหนักที่สุดก็คือทางคุณบิน
ใช่
ว่าเอ๊ะข้อมูลที่คุณใส่เข้ามาเนี่ยมันถูกต้องเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือเปล่าทำแบบนี้ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดเพราะว่ามีคนเข้าไปกดไลค์เนี่ยหลักแสนเลยนะคุณ Napat คุณผู้ชมฮะ
ครับเขาก็ได้มีการเข้าไปพูดถึงข้อความที่คุณบินนั้นโพสต์ลง Facebook เหมือนกันแต่ว่าคุณบินก็ตอบโต้ฮะบอกว่า คุณบินเนี่ยได้มี โอกาสเดินทางไปงานศพของสองแม่ลูกนี้แต่ว่าไม่เห็น
ครับ
คณะหมอคณะแพทย์หรือว่าพยาบาลจากโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยเดินทางมางานศพสักคนเดียวไม่เห็นเลย
ไม่มีเลย
ใช่คุณบินบอกด้วยบอกว่าผมเนี่ยช่วยเยอะมากในงานศพรวมทั้งบริจาคเงินไปก้อนหนึ่งด้วยให้กับครอบครัวนี้แต่ว่าก็ตั้งข้อสังเกตฮะว่าทำไม
ฮะ
โรงพยาบาลถึงไม่ส่งคนมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ได้มีการพูดอ้างอิงไปหลังจากที่คุณ
อืม
Piyalak บอกนะฮะว่ามีคนจากทางบ้านเขาก็ได้มีการตอบโต้แล้วก็ต่อว่าคุณบินมาในหน้าของ
ครับ
Facebook
อืม
รวมทั้งส่งข้อความมาใน Facebook คุณบินก็บอกฮะบอกว่า สำหรับคำแนะนำทุกคำไม่ว่าจะเป็นคำด่าหรือว่าการให้กำลังใจก็ขอรับไว้แต่ว่าอยากจะให้หลายๆคนเนี่ยอ่านข้อความดีๆอ่านข้อมูลดีๆเพราะว่าคุณบินเองไม่ได้โพสต์ข้อความที่เป็นการด่าทอหมอเลยสักแม้แต่นิดเดียว เป็นการพูดถึงภาพรวมแล้วก็เป็นพูด
อ๋อ
ประโยคที่มาจากปากของคนเป็นพ่อเขาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งคือเป็นความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ว่าก็อย่างที่บอกเหตุการณ์วันนั้นคุณบินก็ยังยืนยันว่าเป็นอย่างที่เกิดขึ้นตามที่ได้โพสต์ไว้
อืม ครับ คุณบินเองเนี่ยก็ไปร่วมงานเขาบอกว่านี่ขนาดคนไม่รู้จักนะก็ยังช่วยไปเลย 15,000 บาทนะครับแล้วก็เห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ยืนยันเนี่ยว่าตัวเองหวังดีในการโพสต์ลง
ครับ
Facebook นะครับคืออยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะฮะก็ไม่คิดว่าเรื่องราวเนี่ยจะใหญ่โตขนาดนี้นะครับผมพาไปที่ต่างประเทศกันหน่อยละกัน
ครับ
เรื่องเนี่ยคล้ายๆกับเรื่องนี้แต่ไม่ใช่ซะทีเดียว
เป็นยังไงฮะ
ก็คือเรื่องของการฝังศพ
ฮะ
คือที่ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ลักษณะของการฝังศพแทนแต่ว่ามีไอเดียบรรเจิดขึ้นมาคุณภัทร
เป็นยังไงฮะ
เวลาเป็นฝังศพสุสานเนี่ยปกติก็คือมีเขียนชื่อ อายุวันเกิด มรณะ
แค่นั้น
แค่นั้นนี่อย่างภาพที่เห็นเลยแต่ว่าเห็นมุมด้านซ้ายลงมาด้านล่างไหม
เอ๊ะมันเหมือน
มีบาร์โค้ดคุณภัทร
เป็นลักษณะเหมือนแบบ QR code ไหมที่แบบว่าเอาโทรศัพท์ไปสแกนแล้วเป็นลิงก์
ใช่แบบนั้นเลย
แล้วมันทำยังไงฮะ
ก็คือวิธีการทำนะฮะเขาเนี่ยก็นำไปฝังชิปไว้ตรงส่วนนี้นะครับแล้ว คือถ้าสมมุติว่า มีญาติที่เสียชีวิตเนี่ยก็สามารถสั่งทำได้แต่ราคาเนี่ยแพงหน่อย300ปอนด์นะครับแล้วก็ยังคิดค่าบริการเนี่ย95ปอนด์สำหรับการทำหน้าเว็บไซต์ด้วยก็คือพอถ่าย QR code เข้าไปปุ๊บอยากรู้ข้อมูลว่าคนคนนี้เนี่ย เสียชีวิตเมื่อไหร่เกิดเมื่อไหร่มีลูกหลานเป็นใครบ้าง
อ๋อ
นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยมีการอัปเดตเรื่องของสถานะของครอบครัวอย่างไรบ้างสามารถเข้าไปแก้ได้เลยเพราะว่าคนที่จะเข้าไปแก้ก็คือครอบครัวของเขา
ครับ
โดยมีการสร้างเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาหน้าหนึ่งคือเขาทำให้หมดเลยแล้วสมมุติ
โอ้
เป็นท่านหนึ่งแล้วกันผมไม่ยกตัวอย่างก็คือครอบครัวของตัวเองนะฮะคุณพ่อเสียชีวิตลักษณะแบบนี้ก็ไปสร้างหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็ใส่ข้อมูลไปว่ามีญาติมีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องกี่คนใครทำงานอะไรบ้างอยากที่จะอัปเดตบ้างว่าตอนนี้เนี่ยครอบครัวนี้ไปถึงไหนบ้างแล้วก็ใส่ข้อมูลสามารถแก้ได้แบบออนไลน์คุณภัทร
ครับ นี่ฮะและนี่ที่เกิดขึ้นฮะเขานำมาใช้แล้ว
ใช่แล้ว
ที่สุสานแห่งหนึ่งในเมืองเดอร์เซตของอังกฤษนะฮะ
ครับ
นี่ไฮเทคมากทันสมัยนะฮะถ้าเกิดเมืองไทยนำมาใช้ก็น่าจะดีนะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยชอบกันสมาร์ทโฟนไป
เท่ๆ
ถ่ายรูปแล้วก็ ดู QR code ซิว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีประวัติยังไงบ้าง
ครับเขาเรียกว่า Quick Response นะครับไฮเทคจริงๆ
นี่เอาไฮโซอ่ะ ครับ
นะฮะแต่เป็นเราเนี่ยเราจะ <laughs> ไปถ่าย ของชาวบ้านนี่เราก็ไม่ค่อยอยากจะรู้สักเท่าไหร่นะ
เราก็ นี่ <laughs>
โดยเฉพาะเรื่องแบบนี้นะฮะแต่ว่าถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับ
ครับ ครับวันนี้ไปดูพี่เดชชาติฮะพี่เดชชาติพงเกตของเรานั้นเขาไปเที่ยวอีกแล้วที่จังหวัดสระบุรีเขาบอกว่าไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำซับปลากังน้ำตกแผงม้าเคยไปไหม
ครับ ไม่เคย
ครับซับปลากั้ง
ซับปะกั้งใช่ไหม
ครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมนายเดชชาติพวงเกตหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลในเว็บไซต์ oknation.net นะครับหรือว่าสำนักข่าวมอเตอร์ไซค์รับจ้างแห่งรายการ Likeburi มีดีให้กดไลค์ทาง Nation Channel นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมา เที่ยวชมอ่างเก็บน้ำซับปลากั้งนะครับซึ่งอยู่ในอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับและที่แห่งนี้นะครับที่อ่างเก็บน้ำซับปลากั้งนี่นะครับ ไม่ได้มีเฉพาะอ่างเก็บน้ำนะครับมีน้ำตกด้วยนะครับนี่ที่นี่นะครับ เป็นมีน้ำตก2น้ำตกเลยนะครับก็คือจะมีน้ำตกสามหลั่นนะครับซึ่งจะเดินทางเข้าไป4กิโลเมตร แล้วนอกจากนั้นก็จะมีน้ำตกแผงม้าด้วยนะครับซึ่ง500เมตรนะครับอยู่ข้างในนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับคุณผู้ชมว่าทั้งอ่างเก็บน้ำทั้งน้ำตกจะสวยงามแค่ไหนตามผมมาเลยครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมแล้วผมก็มาถึงอ่างเก็บน้ำซับ ปลากั้งนะครับของอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีครับนี่ครับ นี่ครับพอเข้ามาในบริเวณป่าแล้วก็จะมี ฝูงผีเสื้อสีเหลืองๆนะครับบินกันเต็มเลยนะครับคุณผู้ชม ธรรมชาติดีจริงๆนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับนี่เป็นต้นหญ้านะครับแต่ก็เป็นดอกสวยเหมือนดอกไม้เลยนะครับตั้งอยู่มันเกิดขึ้นอยู่ตามริมตลิ่งของอ่างเก็บน้ำซับปลากั้งนี่เองครับคุณผู้ชม นี่ครับ ครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณน้ำตกของอ่างเก็บน้ำซับปลากั้งแล้วนะครับเห็นป้ายเขาบอกข้างนอกว่าชื่อน้ำตกว่าน้ำตกสามหลั่นหรืออะไรยังไงเนี่ยครับแต่มันอยู่ในบริเวณ เขาเรียกอุทยานแห่งชาติ อ่างเก็บน้ำซับปลากั้งนะครับอยู่ที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณน้ำตกตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพา คุณผู้ชมไปดูน้ำตกกันนะครับคุณผู้ชม ตกลงได้ชื่อแล้วนะครับน้ำตกแห่งนี้ก็คือน้ำตกแผงม้านะครับ พอดีถามน้องๆเขาที่เข้ามาเที่ยวเขาบอกว่า น้ำตกที่นี่ชื่อว่าน้ำตกแผงม้านะครับ จะมีที่นี่จะมีน้ำตกอยู่2แห่งนะครับคือ ถ้าเราเดินไปอีกประมาณ4กิโลก็จะถึง เป็นน้ำตกสามหลั่นนะครับแต่ก็ไกลพอประมาณ4กิโล
สวยมากนะ
ครับ
น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเที่ยวกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะรายการไลค์บุรีนะครับหมดเวลาลงแล้ว เราสองคนและทีมงานต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ